ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับหลายหน่วยงาน ออกตรวจเข้มโรงแรมสถานบันเทิง ป้องกันอาชญากรรมในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ค่ะ เวลา 18 นาฬิกาวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังเก่า นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติด เนื่องในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ประจำปี 2565 โดยมีนายสินาธรโอ้เอี่ยมปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ มีกำลังพลเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 146 ทหารหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกกองกำลังสุรศรี กอรมนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ศูนย์ยาเสพติดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ฝ่ายปกครองอำเภอเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนและเจ้าหน้าที่ชรบ สำนักงานสสส และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียง โดยในพิธีได้ร่วมกันเคารพธงชาติ และเชิญธงลงจากยอดเสา พร้อมปล่อยแถวขบวนรถของหน่วยงานต่างๆ เพื่อออกตรวจตราประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน เยาวชนร้านค้าร้านอาหารสถานประกอบการสถานบันเทิง โรงแรมที่พัก เพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรมมั่วสุมยาเสพติด ปัญหาคุกคามทางเพศ และการควบคุมป้องกันแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ ระหว่างวันที่ 11-14 กุมภาพันธ์ 2565 นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า เทศกาลวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์เป็นช่วงเวลาที่อบอวลไปด้วยความสุขของการแสดงความรัก ความห่วงใยจนถึงคนที่เราปรารถนาดี และอยากส่งมอบความสุขให้แก่กันและกัน โดยวิธีการแสดงออกถึงความรักสามารถกระทำได้หลายวิธี เช่น การส่งมอบของขวัญไปไหว้พระทำบุญ หรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ซึ่งความเชื่อและความเข้าใจในทางที่ผิดว่า การมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักในห้วงเวลาดังกล่าว จะทำให้ความรักมั่นคงและยืนยาวยิ่งขึ้น ซึ่งความเชื่อดังกล่าวจะทำไปสู่ปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศ ท้องก่อนวัยอันควร การทำแท้งจนกลายเป็นปัญหาของสังคมอื่นๆตามมาอีกมากมายได้
อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์